คุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมนุษย์ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตรวมทั้งที่เป็นรูปธรรม สามารถจับต้องและมองเห็นได้และนามธรรม ตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมแบบแผนประเพณีความเชื่อ มีอิทธิพลเกี่ยวโยงถึงกันเป็นปัจจัยในการเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เพราะอะไรต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 1. สิ่งแวดล้อมบางอย่างเป็นสิ่งที่ใช้แล้วสิ้นเปลืองบางชนิดก็มีจำนวนจำกัดดังนั้นมนุษย์จึงต้องช่วยกันอนุรักษ์และจัดการกับทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อป้องกันการขาดแคลนและเพื่อมนุษย์จะได้นำมาใช้ประโยชน์ได้นานแสนนาน 2. ประชากรของโลกมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกวันแต่ขณะเดียวกันทรัพยากรธรรมชาติมีจำนวนจำกัดถ้าไม่ช่วยกันบำรุงรักษาในที่สุดทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นก็จะหมดไปจากโลก 3. สิ่งแวดล้อมบางชนิดแสดงออกถึงความเจริญงอกทางด้านวัฒนธรรมเช่นโบราณวัตถุโบราณสถานตลอดจนทิวทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับการทำนุบำรุงดูแลหรือปล่อยให้ถูกทำลายไปก็เท่ากับสัญลักษณ์หรือวัฒนธรรมของชาติถูกทำลายไปด้วย วิธีการดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง 1. ประหยัดการใช้สิ่งของต่างๆในบ้านเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน ใช้เครื่องปรับอากาศที่มีขนาดเหมาะสมกับห้องและควรเปิดที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส 2. ใช้ซ้ำสำหรับสิ่งของที่สามารถใช้ได้การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดโดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำซึ่งบางอย่างอาจใช้ซ้ำได้หลายๆ ครั้งซึ่งนอกจากช่วยลดการเกิดขยะแล้วยังช่วยลดปริมาณการตัดต้นไม้ได้เป็นจำนวนมาก 3. รีไซเคิลวัสดุต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดรีไซเคิลเป็นการนำวัสดุต่างๆมาแปรรูปโดยกรรมวิธีต่างๆเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ซึ่งนอกจากจะเป็นการลดปริมาณขยะมูลฝอยแล้วยังเป็นการลดการใช้พลังงานและมลพิษที่เกิดกับสิ่งแวดล้อม 4. ทดแทนวัสดุที่เป็นมลพิษของการจากธรรมชาติสิ่งของบางอย่างสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมหรือทำให้เกิดการสิ้นเปลืองนอกจากนี้การปลูกต้นไม้เป็นการทดแทนทรัพยากรที่ถูกไปใช้อีกวิธีหนึ่ง 5. การส่งเสริมเรื่องสิ่งแวดล้อมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดใช้ให้น้อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนานและก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟัง